เบยเบิกฟ้า ตื่นเช้ามาแสงแดดโพ พี่น้องเอ้ย โพบ่โพตั้งแต่แดดคนนั่นก็โพนำ <laughs> เจ้าคิดว่าเจ้าสิไปลบใส่มือนี่ต้นไม้ต้นเดียวก็บ่มีเอ้ย
รถใต้ท้องรถนี่แล้ว
อาศัยน้ำทองรถน้ำเต้นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเอา มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออทาง เอ่ออิหยังก็เขาเอิ่น สนามบิน รถเอ่อสนามบินเครื่องเครื่องบินบังคับบ่ <coughs> สนาม เครื่องบินบังคับสถานีวิทยุ เขต อ่อนนุช อ่อนนุชแปดสิบ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยทีมงาน จัดสิ่งจัดของแต่ว่าเวทีบ่ทันได้มาติดลมอยู่ผุนคือใดบุ รถบัสจอดทางนอกสนามกว้างขวางดีพี่น้อง ผุนเวทีคอนเสิร์ตกลาง มือนี่โอ้ บ่แม่นธรรมดา งานใหญ่พี่น้อง งานแปดมือแปดคืน เฮ้ย พูดน่ะประดับประดาไฟแสงสียามมื้อแลงนี่โอ้คือสิเป็นตะเบิง มีฮอดรถไต่ถังมีฮอดชิงช้าสวรรค์ บ่แม่นธรรมดาพี่น้องงาน เบิ่งร้านเบียร์เขาเจ้าดู เขาเจ้าจัดขึ้น ขายเบียร์อันที่ตั้งอยู่ใส่ลายอยู่นี่บ่แม่น เพิ่นสิมาปลูกดอกไม้เด้อพี่น้อง มองยืนกินเบียร์มองยืนกินเบียร์ โอ้ยผู้ใดมักเมา บัตรในราคาเท่านั้นแล้วเก่ามาซื้อเบียร์กินอีกพี่น้อง ข้างในนี่เบียร์ขึ้นราคา โอ้ยเฮ็ดให้นั่งดีแท้วะ จองโต๊ะพี่น้องจองโต๊ะ นี่ก็เวทีคอนเสิร์ตได้ยินว่ามื้ออื่นคาราบาวว่าซั่น อืมมื้อนี้สิเป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยังบ่ทันได้ตั้งเวทีหรอกพี่น้อง เอาคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามาฮอดสถานที่ทำการแสดงแล้ว แถวอ่อนนุช แปดสิบ ติด ทางนี่แหละพี่น้อง ติดทางไง โอ้ พูดนะ ทั้งนกพิราบ หาอยู่หากิน มันก็ซ้ำคนละวะ ออกจากห้างมากก็หาอยู่หากิน ถือว่ามือนี้อีกมือหนึ่ง ในรอบที่สามของ <coughs> ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เข้ามาในกรุงเทพใน ปริมณฑล เป็นบริเวณที่กว้างขวางมื้อคืนนี่แคบ มื้อนี้กว้างพี่น้องเดี๋ยวทีมงานมากก็สิย้ายเต็นท์ออก ย้ายเต็นท์ออกก็สิได้ตั้งเวทีเวทียิ่งใหญ่ตระการตาโดดเด่น เป็นตระหง่าพูดแล้วล่ะว่าเป็นธรรมดาเด้ <laughs> เอาละพี่น้องเด้อพี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลได้ยิน เห็นคลิปพี่น้อง เห็นคลิปยายจื้นลงไปแล้วก็มาให้กำลังแรงใจกัน อืม อย่าถิ่มอย่าปากันพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมยามถามข่าวแล้วคันบ่มาพี่น้องก็ว่าอย่าไล่แต่สดหลายอยากเห็นสดสด อยากเห็น เอ่อทางทีมงานสาวน้อยเดินสายแน่ว่าสั่น มาด้วยความเรียกร้องพี่น้อง มาฮอดแล้ว ให้พี่น้องได้ ย่นโฉมให้พี่น้องได้เบิ่ง สิคืออยู่ในโทรศัพท์บ่ มาเบิ่งสดๆกัน สิฮอดยามใดนั่น ก็รอฟังผู้จัดงานเพิ่นสิบอกว่า ให้เวลาถึงหกทุ่มหรือตีหนึ่งเมื่อคืนตีหนึ่งพี่น้องเมื่อคืนนี่ โอ้ถือว่า ม่วนคักผู้เข้าเจ้า อัน มาเที่ยวเมื่อคืนนี่ อ๋อ ต่างคนก็ต่างหาหมองอยู่หมองเศร้า นี่ละเดินหมองนี่ละ คำแรงมากก็สิมี เวทีตั้งอยู่นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ยอันซ่อนเนาะคุณ ไปเป็นเจ้าของทีเนาะหมองนี่ สิรวยครับ สองร้อยเอเคอร์พะนะ กว่าสองร้อยเอเคอร์สนาม ที่หมองนี่ พาพี่น้องย่างเบิ่งรอบๆบริเวณนี่แหละพี่น้อง ไปบาดนี้สิพาเลาะ มาสนทั้งพี่บาดมาสนทั้งนี้ พี่น้องเอ้ย รถบัสจอดอยู่ทางหลัง รถไต่ถังชิงซ่าสวรรค์ข้าบั่มมีบด อุ้ย นอนในเด้อน่ะเนอนอนในเด้อพักผ่อนแน่น่ะนะ ได้ยินบ่ พักผ่อนแน่พักผ่อนแน่ผู้เสียงเหลืองนั่นน่ะ
ไปได้ป่ะ
เออ
ไปเลย ไปเทสตัวนี้หอบผมอยู่นี่ หอบผมอยู่นี่
<laughs> เอาเบิ่งข้างหลังมันคือเต่านินจาแท้
ฮะ
ฮะ
ใส่อาหารหลังมา
มันคือเต่านินจาแท้ใส่แว่นตาดำด้วย
ใส่
นิดหน่อยมาคือเสียงยืดยืดถึงมานะ
คือว่า เสียงเสียงคือกัน
บ้านเปิดแผ่น
เสียงคือกันเสียงคือกัน
เออ ด้วยยายจื้นแล้วเป็นคนตีตลอดเด้เออเป็นคนตีตลอดเป็นคนจังไรกันเถอะอันนี้ว่าหนักแม่เล่าดอก
สวัสดีครับพ่อยง
ฮะ
พ่อยงสบายดีป่ะ
สบายดีเป็นจังไหนแม่ดำ
โอ้
โอ้เต่านินจาจะไปใช้หรอนะ ฮะ เต่านินจาจะไปใช้ใช้แว่นดำนั่นไปยังไงนะยังก็อันพ่อยังก็
ใจ
อาจารย์เขาไป อาจารย์เต่านินจาชื่อยังก็
ซื้อยัง
ไม่ไม่ขึ้นนะกิโล
อาจารย์เขาอาจารย์เท่าเท่าเท่าแม่เออเออ เฮ้อนั่นน่ะ
ตีลังกาอะไรเนี่ยครับ
เอาผ้ามามัด
ว่างว่างตีลังกาโชว์ดู
นี่อ่ะ เออ
มารับอลิสามาน้ำมันติ ฮะ บอกผู้คนนี่แม่บ่แม่นี่เด้อลิสาหมดขึ้นนี่แม่ไปใส่ ฮะอลิสาหมดขึ้นนี่ไปใส่ ฮะ
อลิสาใส่เดี๋ยวนี้ พูน ฟังเสียงเด้อฟังเสียงพูน <laughs> ขันอยู่ใกล้สิว่านี่ เออนี่ขันอยู่ใกล้ขันอยู่ปานกลางนั่น ฟังแต่เสียงรถพูน <laughs> เอามือนี่บ่มีหอนโฮมจะอยู่ใต้ท้องรถเป็นเกณฑ์มือนี่ <laughs>
เอาไปโดนตายยังเขียนได้เลย
โอ้ย
ว่าตายยังเกิด มันมาได้ตายยังเกิด ว่าน้ำแข็งแน่
ตายยังหมา โอ้ย มันโคตร โอ้หมาตัวเขียดเอาซะ ถ้าเขียดกับพ่อแห้งแล้วนะ
เฮ็ดหยังวันนี้กินกาแฟบ่
กาแฟเนี่ยบ่มีหม้องเสียบน้ำบ่เสียบไฟ
โอ้ อุ่นแม่กันเอาแก๊สมาอุ่นก็ต้องกินได้ล่ะ คันมีปิกนิกมันก็ได้แล้ว
ปิกนิกนี่
โอ้ยนั่นแล้วหมองมันจะได้กินกาแฟ
เรียกกันจังมาดู
ฮะ
เรียกกันจัง
อุ่นเลย
เขามีปิกนิก ต้มน้ำต้มน้ำ
อืมต้มน้ำ
โอ้กินกาแฟแล้วอ่ะ
กินอีกก็ได้ กินอีกก็ได้
จางนะ เลยนะ ดึงอย่างพอถึงมันนี่
ถ้าเกิดเกิดพระเจ้านั่นคือว่าต้องมันสีสีขึ้นนั่น
ดึงมันแยกล่างนะครับ
ว่ามันงานกาศาสตร์วะ
เออเราเอามาพิษเลยเฮา
รถไต่ถังชิงช้าสวรรค์พร้อมกับ อิหยังขบับ มาหมุนโอ้ย
อันนี้นี่รถรถอะไรไหมเขาเขา
รถไต่
รถยังเก่าแล่นว่าไหมรถใต้ถัง
รถไต่ถังอืมรถไต่ถัง
เว้ยดีเด้ครับรถใต้ถังขาวไง ผมสังเกตว่าอยู่ผมไปงู เนี่ย รถใต้ถังผมมักผมบ่ได้มักมึงรถเนี่ย
เอาใจอยากเย็นมือบ้าง
มา มาเขาโชว์อยู่หน้าพ่อน่ะ
แม่แมนครับแมนแมน
เป็นนางบน ที่ท่าน่ะชั้นบนเลยเย็นมือ
รถไต่ถังสิบ่ดีกว่าติ
มันบนอากาศอากาศบน
พูดแล้วไปนอนเทิงรถใต้ถังมันเขาบ่ทันได้เปิดดอกกลางเว้น
หาหม่องไปไหมน้อง พามาพาผู้ไปนะผู้ฮ้อนครับ ไปแต่อยู่ว่าหม่องไหนหมดหมูมีพวกติอยู่แถวนี้
ไปใส่ ไปใส่ โอ้โอ้โอ้ อืม พุ่นน่ะมีฮอดเข่า ไผว่ามานำหมอลำอึดอยากอึดกิน อยากกินหยังก็ได้กินแหม่
ก็สิกินข้าวแห้งคือนกเขานก
เออข้าวก็มีแล้วกินจังน้อยเขาก็ขายนี่อาหารตามสั่ง
การโตขึ้น
บ่ทันโดนกับรถอีหยังก็ รถก๋วยเตี๋ยวก็สิแล่นมา
ไม่ใช่โดมยำแตกป้อป้ออะไรยังกินเตี๋ย
บ่ทันโดนรถปิ้งไก่ตำบักหุ่งก็สิแล่นมา ซุมื้อนี่เขาบ่ได้จอดอยู่กับหม้องนี่
ซอกมันเข้า สิบ่ได้ต้มข้าวนะกินนี่
เขาหาเงินเขาแล่นควนกุบพุ่นแล้ว
สิบ่ได้ต้มข้าวนะ
เห็นบ่อยู่พัทยา
บ่
อย่าเริ่มมาเห็นแล้วจะจอยนั่นน่ะ แล้วเหยียบรถน่ะ จำมิดอยู่เนี่ยเห็นจะจอยนั่นน่ะ เห็นว่าน่ะ
แต่ว่าแบกขาเต้นบ่ขึ้น
อืม
บ่ กินข้าวเราสิกินข้าวเม็ดบ่ได้น้ำหมูเด้เรามีแขว
ข่อยได้ยังไง เหลืออยู่ประมาณอีก อีกสามอีกสามสามเท่าอยู่นี่
แขวแขวไปใส่หมดครับ
โอ้ยแขวบ่มันแขวผมห่างตัว
หืม
แขวห่างมันมันคันได้รถอันนึงแบบโยกไปเบิดเลย แขวผมห่าง พี่สาวผมเหมือนกันพี่สาวผม
มันเป็นน้ำแนว
ครับพี่สาวผมก็ออกเบิดแล้วได้ใส่เหงือก เครื่องเลย อืม อืมอันนี้คือสิแม่นโรงเรียนนั่นเนาะ อีหยัง
เดี๋ยว นี่น้องสูตรจะบาทดูตุ๊บตับดู ตุ๊บตับพันจะมาด้วย หาแต่ผมหาอย่างมันหลายอันโอ้ย
โอ้ยสงกรานต์มานั่นแหละทำไม
โอ้ยจุดเกิดพี่ยะ
แนวให้ย่านบ่ย่านเนี่ย
แจก
อีหยังล่ะเนี่ยอีหยังแนวให้ย่าน
แล้วหายานไม่แต่อยากลงลิ้นนะ
ไอ้ไอ้ไอติมบอกว่าไอติมไอติม
พี่พี่คุยเราอย่าทอเบียมันมัน ยังไง ไม่ได้ เอาคิดดูนี่
จะมีไปกินเขียวบ่
บ่ บ่
ปาดเพิ่นปาด
เอาหม้อนั่นเอาหม้ออัน
ปาด
หอยหม้อ
ปาดเพิ่นสิไปสิไปให้เขาหน้า พี่ว่าจะ นี่ไหมนี่ไหมพี่ว่าจะกำการเตอีนางนั่นตื่นบัดนี้โอ้ยพี่กันเช็ดอีนี้ไปหาฝนใหม่มาห้องเนี่ยว่าซั่นเพิ่นก็ถือจะซื้อไปแบกกับฝนใหม่อายายามามาห้องเห็นแต่ห้อยยันดิน เพิ่นกำขาให้เขาเฮ้อว่าซั่น
โอ้ยัน
มันตื่นแล้วอีนั่นน่ะ
เนี่ยเนี่ยอุ่นไหม
อีหยัง
อุ่นเลย
อีหยังอะ อีหยังโอ้ มีหอดออมหอยแกงหอยบาน
โอ้นี่อม
ไปหาไม้นั่นมันจิ้มจิ้มเลยอุ่นเห็นฟดรัว
เอาว่าสิแม่นสิน้ำต้มกาแฟบ่แม่นบ่ โอ้ อุ่นหอย อุ่นกิน ขั้นหอยเป็นแบบนี้เขาเอิ้น หอยอุ่นอุ่นกินหอย อุ่นหอยกินแต่ว่าขั้นหอยผู้ใหญ่นี่ <laughs> อุ่นบ่ อุ่นบ่
ลงลิ้น
ขั้นผู้ใหญ่ขั้นผู้ใหญ่นี่บ่ต้องอุ่นนั่นบ่
ว้า
ตั้งหม้อได้
กันเราเรื่องนี้เราเราเรื่องนี้
มันอุ่นแล้วมันมันเสียรสชาติ
เนี่ย
กันเราเรื่องนี้เราเรื่องนี้
คิดทั้งนี้ได้โอ้ยว่าอยู่ดิ
เอากะคนเฮาเกิดมาเนาะตอนเด็กน้อยนี่ก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเปลี่ยนวิวัฒนาการไปพอตะเฒ่ามากสิเป็นเด็กน้อยคือเก่าเด้มันอ่อนลง
หกสิบเจ็ดสิบไปนะ
ซ้ำนี่สิอยู่ประมาณสิบสาม สิบสี่ปีเริ่มเริ่มเริ่มอยากเรียนรู้ ซ้ำนี่
เอื้อนน่ะ
สิบห้า สิบหกนี่รุ่น
วันหน้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นโศกซ้นมาคือกันเนี่ย
เออก็โศกโซนอยู่มันสิมาถิ่มช่วงอยู่ห้าสิบนี่ล่ะสี่สิบกว่าห้าสิบนี่โอ้ย
เราก็ว่าเรา
สอกท้องหนีหนีหนีอย่ามาใกล้เป็นบ่พอ
เราก็ตีมาอย่างโศกซ้นมา
เออช่วงสี่สิบกว่าห้าสิบนี่ศอกท้องแล้วเมื่อผมยี่สิบสามผมก็เห็นแต่กระงอนนี่นี่
แต่ว่าซุมื้อนี่เราว่าไม่คันบ่ได้ลงลิ้นบ่เอา
โว้ยเอาว่ากันไปพี่น้องเอ้ย บ่แม่นคำหยาบเด้อพี่น้องคำว่าลงลิ้นนี่
ตั้งบ่บ่ได้ว่านะครับบ่ได้บ่ได้เจาะจงนะครับ
บ่ได้เจาะจงแล้วก็บ่แม่นคำหยาบคำว่าลงลิ้นนี่คือหมายคือหมายความว่าเอาลิ้นมาลงครับ พี่น้องก็พิจารณากับการรับชมกับการรับฟังอย่าสิไปคืดหยังหลายอย่าสิไปดราม่า เป็นเรื่องธรรมชาติคันบ่คันบ่เว้าเรื่องนี้บ่ได้หัวดิเออใครป่วยบ่ได้ก็สร้างตัว กินข้าวบ่ได้ กินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับนี่อีพ่อเอ้ย
หัวฟังเสียงหัว
เออ มันมีนิทานตัวพ่อเนาะ ผู้ผัวนอนโส้มอยู่เอาข้าวให้กินเอากินข้าวแน่จะได้กินยามันเห็นบ่พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งมาเยี่ยมมายามนั่นน่ะบ่อยากขม บ่แซ่บอยู่หั่นแล้ว เมียก็ศูนย์ซะแล้วทิกหน้าทิกหลังตีนชินบ่เอาเนาะบาดนี้เดี๋ยวไปเห็นของเมียบาดนี้ เอาแน่อันนั้นพะนะ เอาแม่มาดอกผู้สิตายปลาอยู่กับเมียว่าซั่นลุกตึงตั้งขึ้นเอาเขามากินนะพอได้กินยาว่าซั่น <laughs> เพิ่นญาติเพิ่นไปก่อนเขา <laughs> แม่นบ่ว่า
เพิ่นญาติเพิ่นบ่ได้เห็นเด้
เอาพี่น้องว่าน้องหัวม่วนกันคลิปนี้เก็บจบไปซะนี่แล้วจังพอกันคลิปต่อไปสิเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องยายจื้นสิหาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตลอดเวลาเบิ่งความเคลื่อนไหวทางช่องยายจื้นระเบิด Official เด้อพี่น้องเด้อฮักและคิดฮอดกันสุผู้สุคนเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณาให้กำลังใจกับ ทีมอ่าเขาเรียกว่าบ้านของ Official เนาะเออให้กำลังใจสุผู้สุคน ก่อนจากกันเสนอภาษาอีสานวรรณคำให้ฟังนะคะ วันนี้เสนอคำว่าถัง ถัง หูจักคำว่าถังบ่ คำว่าถังคือหมายความว่า ยื่นไม้ออกไป กระแทกแรงๆมันจะมีอะไร พุ่งไปข้างหน้าเขาเรียกว่าถัง หรือ พี่น้อง เอ่อเห็นห้างมดแดงนั่นจ้ะเออแง่ก็ได้ ทังก็ได้ <laughs> นี่แหละครับมาทังพี่น้อง เอ้าจบคลิปนี้ไว้ เอาไว้พบกันคลิปต่อไป ขอบบุญขอบคุณที่เขามาชม ขอบบุญขอบคุณที่ติดตาม สุขสดชื่นสมใจหวังเป็นของพี่ของน้องร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อลาละพี่น้องบ๊ายบายคิดฮอดคิดฮอดจ้า